ป๊าดโต โอ้ย ส่ำหมอลำซิ่งลงพู้นแล้ว ข้างในกำลังแดนกระจายเลย ลูกน้องข้างในหั่นนะ ม่วนขนาดแล้ว พอตัวนี้
ยังเสือฮ้องไห้เนาะบัดนี้เนาะ
เสือฮ้องไห้ยังบ่ได้ลองเบิ่ง
เบิ่งดู ตับหวานนี่ก่อน
นี่ เอา
เอาไหมคน
บ่ เอาตับหวานตัวนี้ก่อน
ไม่เอา ผ้าขี้ริ้วพันตับนะ
มันแซ่บย้อนกองเฟืองนี่แหละนี่นะ
น่าได้
ออกจากหนองโก้มาเห็นแคมทางเลย ลงไปอีกก็เป็นหนองลม มันมีหนองลมอีกหนองใหญ่หนึ่ง ใหญ่กว่าหนองแคมทางนี่อีก
เออ หนองลมนี่หนองช้างตาย หนองลมนะ
ออกจากหนองลมไปพู้นเป็นบึงหวะบาดนี้
สบายดีพี่น้อง พบกันต่ออีกในรอบเที่ยงคืนหรือว่าเกือบตี 1 ตอนนี้ เฮามาเฮ็ดโคงูตัวที่ 2 กับทีมงาน เนี่ย สบายดี รอบดึก
สบายดี
มีแนวกินเห็นแล้วเนาะ
<laughs> มีแนวกินแล้วเห็นเลย
กำลังลม
โลโล คันมีแนวกิน
โอ้ ตัวใหญ่ได้นี่ ระดับ 4 เชาะตัวนี้ แน่นอน
เออ หก สี่ห้าพู้นแหละ
โอ้ มีแม่นเทะต่างหากเลย
โอ้ แทกหมดแล้ว ทั้งกี่ชกพู้น
ทั้งสี่เชาะประมาณนั้นแหละ ทีมงานช่วยกัน จะได้เผาเลยบ่
วันนี้แล้วบ่
นวล
มือสังหารเฮาได้
เฮาได้สองคน เฮาซำนี้ เฮาเช็ดได้เฮ้ย
ผ่าเคิ่งบ่
มียากทั้ง
เอาได้อยู่ลบพู้นได้
ปะอยู่หั่นแล้วบ่ <laughs> ยากหยังเลย
ได้งัวบ่
บ่ ได้หมู
เออ เดี๋ยวได้งัว
บ่ เฮามีแนวนึง
วางแผนไว้ก่อนเลยเนาะ
ส่วนโตมือเอาเครื่องของเข้าน้ำเฮาเลย ลงย่างในหั่นเลย
เฮ็ดอะไร เอาชิ้นแห้ง เฮ็ดห่างอยู่หั่นเลย
เฮ็ดบอนอยู่หั่นเลยเนาะ
เอาชิ้นแห้งกับมือวันนี้
เอาตัวชิ้นแห้งให้มันเบาได้ใครได้เนาะ
เออ มันเบาได้หมด
เออ
เผาบ่นี่
แล้วก็ยังยามบ่หมด แล้วก็แค้นไว้ในกกไม้ ก็ความคิดมันหมดปัญญาหั่น
เออ
แค้นไว้โตเตะอยู่เลย เอียนมันก็กวายแล้วมันกวาดตามกกไม้กับเพิ่นก็ยามเชยแล้วอยู่พุ่น
เออ
มาพุ่นเห็นแต่แบตข้างช้าง เอียนไปเลย
โอ้ มันพันกับไม้เนาะ มันมีแฮง มันมีแฮงรูดได้ยินเลย
มันฉลาด
โอ้ย พระเจ้าเอ้ย คือว่าประทานให้ลูกแล้วบ่ไปคืนวะ คือเว้าจมบ่ได้เอาหั่น คืดเลยคำแอวอยู่เลย หนักแบตหันแบตเบอร์27มันก็ล่าเหรอ ประแคนเอาไว้แล้วมัน
นะผิงไฟพี่น้อง
โอนแถวกกใหม่หัน
หนาวแห้ง
เบอร์ 17ยังล่าเจ้าว่าจะชำได้เอียนนะ
บ่แม่นความแหงมันดึงกันแท้จริงมันก็บ่ได้หนักดอกเอ็นนั่น เอ็นก็
แล้วมันมีบอล
นะถือว่าแล้วเรียบร้อยที่ไม่ได้เอาขึ้นรถไถ
เออ
ขึ้นรถไถละหามไปเลย
คอยเฮ็ดมื้อนี้ก็แบบนั้นแหละ
เอา
เอ้าหักแล้ว
ไม่บ่เนาะ
โอ้ย
เออน่ะ
เอาเลย
เอาเบากว่านี้เว้ย
โอ้เบาๆได้พุ่นตัวทางนั้นพุ่น
อ่ะ ยาวทั้งเทิงมานี่ยาวทั้งเทิง
จับแขนมัน
ตูดเข้าใหม่
ปาตะรถกับมอกรถกับบักเหงานึง
ตูดมันบ่ หาใหม่แล้ว
เดี๋ยว
อยู่เข้าเลย
ยาวสูงๆทั้งเทิง
ยับเขาดันเข้าไปใหม่นะ
เอ้ยดันไหนข้าอะไรทั้งนั้น
โอ้ยขังแล้วนะอันนี้
พอแล้วพอแล้วบอกเขาเลยก็ยัง
ต่ออยู่รถนี่บาดนี้ ตัวที่สองพี่น้อง ในค่ำคืนนี้ ตัวนี้ถือว่าใหญ่สมควรสี่เชาะพละบันหมูก็สี่เชาะปลาย เนาะ
ว่าแต่มีแนวกินทางใดละปโลแล้วเนาะ
โอ้โหแนวมัน
อันนี้เรียกผลเบาใหญ่เหี่ยวทันดีพี่เหี่ยวทันดอง
ชอบอยู่
บ่ได้อันนี้ก็เฮาวิสามัคคีอยู่แล้วนี่นะ
เออก็มีงานแต่เฮาก็ได้กินนั่นนี่แหละก็ได้เฮ็ดเวียกนำ
ได้กินพร้อมเฮ็ดวิพร้อมได้
เออ
กันฉันโอ้ยบ่ได้
เออก็บ่แม่นว่าใหญ่อยู่ทันดีพี่เฮ็ดดอกก็พี่เนี่ยก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นแหละ
ว่ากินได้กิน บ่อนมีเคยไปนี่บ่ไปได้
โย่แนวมาแล้วแค้นเขาก็ย่างออกมาคือเก่า
เฮ็ดได้บัดเพิ่นสิไปบ่มีทางนะ
คอยเผามื้อนั้นหันไปกับอร่อยหัน เลยกันในพันผมมัน คอยเผาทำบ่ได้ใหม่คิดว่าใหม่แล้ว บัดเฮาปาดแล้ว กินหนังมันบ่ได้ มันบ่ใหม่เด้
เอาแนวมาแล้ว
โอ้ยโหบ่เบิ่ง
ใส่กระตุยตุยอยู่แล้ว
บัดเฮาเผามื้อนั้นเด้เฮาหามมื้อนั้นเด้
เรียบร้อยเลยพี่น้อง ทีมงานหนขึ้นหานไปแล้ว ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยไปแล้ว ถือว่าเส้นนี้คนขึ้นหานมัน ขึ้นไว้สิ ยังเกมัน ในผ่านเฮ็ดเป็นกำลังเฮ็ดอยู่
ไม้หลืบนะ แจวก่อน
จุจุจุ อีรอบดึก
คัน
กินตลอดมัน
คันมีอันนี้เนี่ยมันต้องมีจุแล้วนะ บ้านเฮานะมันนั่นโลด
เสือห้องไห้ เสือห้องไห้เสือห้องไห้นี่
ใส่เฟืองแน่มันหอม
ใส่เฟืองเนี่ยให้มันหอมหวานนั่นโลด อันเดก็อ่านว่าเอาผักหอมใส่เดี๋ยวมันจะขุ่นมาโลดบาน
มันจะคือแล้วเนาะ
เอาช่วยมัน คันผายมัน
เอาขัดพายก่อนรถ เอา
ยังมีบนคนิ่งอยู่บ่ดิน สมมุติว่ากินหมดแล้วตัวนี้เห็นของตัวที่มัน
บ่มีแล้ว
ยังแต่ตัวขันออกแล้วข้างหลังนี่นะ
ขี้มัน
ขันเบิดตัวนี้เลยยังบ่คักอยู่เลยนะ ในตัวงัวนะ บ่
เด้อ
ตับหวานบัดนี้
คันเบิดนี่เลยยังบ่คักเลยมีแต่ตัวขันออกแล้วข้างหลังนี่แหละตัวทิ่มลงแต่รถมาข้างนี่แหละกองนี่แหละเห็ดรถ
ตอนเช้าจะกินแช่ไว้ก่อน
ไม่เอา ปลาขี้ริ้วพันตับนะ
มันแชบย้อนกองเพื่องนี่แหละนี่นะ
น่าได้
พอตลอด
กลืนลงไปนี่เยือกยากเยือกยากทางในดีใจเด้
ป้าตโอ้ยสมมอลำสิ่งลงพุ่นแล้ว ข้างใน กำลังแดนกระจายเลย ลูกน้องข้างในนะ ม่วนขนาดนี้พอตัวนี้
อย่างงาน
ยังเชื่อห้องไห้เนาะบัดนี้เนาะ
เสือให้ยังไม่ได้ลองเบิ่ง
เบิ่งดู ตับหวานนี่ก่อน
นี่เอา
เอาไหมคน
บ่เอาตับหวานตัวนี้ก่อน
เอาเลยให้นายพรานนั่งเบิ่งเลย
ไอ้ตับพุ่นแล้ว
มัน
มา
กินแบบนี้ด้วย
ยก
โอ้ ชุกแล้วโอ้ยยังนะ
โอ้ยพอดีแล้วนะ ตัวเห็นมันยังตีนอยู่บ่
อันนี้อยู่คือเมื่อกี้นี่ แม่นบอก
ไปช่างมัน
เจอมัน เจอให้
กิน
นี่
เป็นอะไรครับอยู่มั้ง
ยังไม่ได้กินนะ ยังเอาตับอยู่
ลองมึงดูก็อยู่แพ้จับมาก่อน
หอมหมดอุ้ย
เบิ่งลองเบิ่งเด้อนี่
เห็นเขาเจ้ากินในคลิปนะเป็นแต่
บ่เคยกินแต่เกลือนี่กัน
มันไข่หลัง
ความมันแสบอุ้ยจุดสมัคร
เป็นอะไร มันเป็นอะไร
มัน
อืม
แต่ว่าตับ
แต่มันมีรสชาติมัน
แต่ว่าตับนี่เฮาคักกว่า
ตับมันสิคักกว่า แต่ว่ามันแบบแตกเลย
มันกรุบกรุบกรุบบ่
ตัวนี้ให้แซ่บ เนาะ
โอ้ย ขู่
เนี่ยมันแล้วไปปิ้งมันออกอันนี้คือกันนี่เอาไปปิ้งก่อนแห้งคัก
คักขนาด มันไม่คักแต่คนนี้เนาะ เฮ้ย จุ
ทำคอเบอร์เชาเลยเนาะกินอาหารดีเลย
คักเนาะพาน้อยเนาะ
เออ
ผมขนาด
ไม่ได้
ยำมดนำนัว ยำบ่ไหว
โอ้โห
อย่างเบิ่ง
เขาจะอ่อนแล้ว
เขาจนยาก พวกนี้ยังแต่บ่ได้ออกแซงตั้งแต่ผากเขาแล้ว
ใต้โคมนั่นเนาะเสียงนะว่า
น้อยเขาเห็นเป็นโตเลยแล้วยางไปของ
โอ้ย
ขี่รถจักรไป
ฝนตกออกฝนตกใหม่นี่โก้แถวเบิ่งไปเบิ่งโลดลัดเบิ่งโลดแถวน่ะ
มันยัง
พวกนี้แล้วเอาการกบ
เจงฮะเจงฮะล่างล่าง
แซงมามาบนะมันแล้วเอาการกบมันเป็นเพียงแล้ว
มันใหญ่เลยนะพี่น้อง
ซิม
มือกับมอดยำ
อันนั้นให้ชุดคักอัน
เนื้อไม่ไหม้สดๆงามๆ แจ้งตาแล้วก็แล้วเว้ยแล้วก็อยู่ว่าพ่อ ยิ้มเลยครับไม่กินแล้ว
แล้ว8 โมงพอดีแล้ว6 โมง8 โมง
กินไปประมาณนั้นแหละเจ็บขนมขนมไปทางนั้น
เบิ่งเด้อตัวนี้หันท้าบ่ได้ชำระตัวนี้แล้ว
มึงแหละบ่
เออ
มึงเลย
ขามือนี่แหละสิดึกแช่นี่
จะไปตามหาแล้ว
เออมันคุ้มเต็มกี่นี่ไปหา
เอาเสียวแนวจกเขาไปบายแนวยำเขาเพิ่นนั่นเนาะ
คนนั้นนะ พอละ
อาจารย์บอกแนวจกเขาไปบายแนวได้ยินแล้ว
เอา อยู่กับบรรยากาศเย็นๆได้สักหน่อยพี่น้อง
เป็นของเป็นน้ำมูกย่อย
ตาเหมาะกินเลย แต่ว่าเมื่อนี้ถือว่าอากาศนี่
เดี๋ยวเลยไปนอนได้นี่เลย
พอใช้ได้
หมอกลงเลย ขมอมบาง ตามหมอกบ่ายขมอมบาง
นอนพัดจุกเตา กินอิ่ม
บ่หมดพี่น้อง
ขึ้นเทิงพุ่น
ประมาณเอามากิน4 คนนะ5 คน เนื้อประมาณ2 โลเลยกินบ่หมด ทางนี้ หำข้าวปุ้นต่ออีกว่าเตอไหววะ
อิ่มแล้วตอนนั้น
แต่อันนี้นะกินเพราะถือบังคับ
เพิ่นหามาให้เลยอยากเมื่อคืน
หามาให้เด้
ย่อ บ่ได้บ่ได้เด้อ
หาพักผ่อนก่อนพี่น้องจักหน่อย ลึกไปเลยนี่เอาถ้วยแก้วคือมีเอาไป ทิมเท่านั้นล่ะ
ลืมนะ
แกมันหากินอยู่นั่น
แล้วอยู่ลมแล้วก็ขึ้นมาถึง
ก็เรียกว่าคิด
พากันซอยไปแล้วแล้วล่ะ เปลี่ยนกัน เอาเปลี่ยนกันซอย
มันเป็นคือน้ำท่วมป่า
คือน้ำท่วมป่า
ได้มาแล้วบ่
มันหก
อ้าว ขึ้นนี่
ป่าเป็นดอน
มาแล้ว
สูบยาก่อน
เป็นดอนไป
นะชูบนะชูบไปจัง
โอ้ย อดเอานะ เดี๋ยว ไม่ใช่แหละ อาบอนมันอยู่นี่ใช่
อยู่โต๊ะแล้วหลับเลย
ปลินมาแกงเบ็ด ออกจากหนองโบมาเห็นแคมทางเลย ลงไปอีกก็เป็นหนองลม มันมีหนองลมอีกหนองใหญ่หนึ่ง ใหญ่กว่าหนองแคมทางนี่อีก
เออ หนองลมหนองช่างตาย หนองลม
ออกจากหนองลมไปพุ้นเป็นบึงวะบาดนี้ บึงวะก็เพื่อสิซอดลงไปพุ้น โอ้ย ไปไกลๆ
เออ เป็นบึงวะ บ่ทึกบึงชุยบัดนี้เนาะ ไปคนละเส้นเลย
แจ้งเลยพี่น้อง เดี๋ยวพากันนั่งผิงไฟนะ นั่งผิงไฟ อากาศมันหนาวแฮงตอนเช้านะ ได้นายพรานเมื่อคืนนี่ เป็นมุกอยู่ไส
ไปดิ
ฮะ ไปนอนอยู่ไส
เขาไปซบอยู่
เอาไปหันบ่
นำลูกแจ้ตัวนั้นแหละ แล้วก็มันคอดำเนี่ย มีแห้งเติบได้
เออ แนวมันแหละ
โอ้ย ก็บอกให้บ่ได้
บรรยากาศยามเช้าในทุ่งนาพี่น้อง โอ้โห ถือว่าคักเด้ อากาศดีเด้ <laughs> ยามเช้า โอ้ บรรยากาศดียามเช้าพี่น้อง ว้า แต่ว่าได้สัมผัสอากาศเย็นคักเด้ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา มีควันกระโนอยู่แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนา โอ้ แดดฮ้อนแล้วบัดนี้ เริ่มฮ้อนแล้วบัดนี้ แดด ทางนี้ก็นอนเมาอยู่
บ่ซื่น ยังบ่ซื่น
ยังบ่ฟื้น เมาไปเลย เมาซีนหรือเมาอยู่นอน กำลังโมน นี่ทางนี้ก็แผนกฮับแขะ แผนกฮับแขะทางนี้ สองคนนะ ตอนนี้ก็มีแต่เฮาเตรียมอันย้ายของกิน จัดโต๊ะจัดตั่งกันนะ ได้มาก็ถิ่มลุเฮอโลดเดี๋ยวนี้
โอ้ แนวมาเลย
โอ้
ของลูกเขา
นี่ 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 สบายดีเนาะ
สบายดี
เด้ จ้ำม่ำ จ้ำม่ำ
ลูกชายบ่าวบอลนั่นนะ
ลูกชายหล่าบ่
ลูกชายหล่า
ชายหล่า ลูกชายเดียว
แต่ว่าผู้นี้เยอะก็สิเอาอีก ลูกชายหล่า
โอ้ แนวมันเลย
พอแล้ว
บ่ แสดงไปเลยนี่นะ ฟ้อนบ่ ฟ้อนประกอบเพลงบ่ เป็นของทีมของอันคนหนุ่ม สบายดี สำหรับงานก็เริ่มต้นไปได้หลายชั่วโมงแล้วล่ะ เกือบสิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หลังจากจบงานเฮาก็สิได้เดินทางกลับคือกัน สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้จะได้ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป บ๊ายบาย